โอเคนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ A-P GAMEMER นะครับผมเอาเบาเสียงเกมแป๊บ เบาเบาเบาไม่ได้ปิดเครื่องเบาเบาโอเคนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม แป๊บแป๊บเราอยู่เกมอะไรวะแป๊บนึง ต้องมีเครื่องแปลภาษานี่หว่า <laughs> ไม่ต้องกลัว เรามีที่แปลภาษาเว้ย ให้ไอ้นี่มันพูดให้ก็ได้
Cytus.
ฮะ
Cytus.
ฮะ
ใช่เด็ด
Cytus.
อ๋อ
ไส้เด็ด
เอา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 จริงๆนี่คือ นี่คือชื่อเกมใช่ไหมเนี่ย อ่ะกลับไปกลับไป กลับไปเล่นต่อ โอเค คือเล่นได้มือเดียวนะ พยายามจะพยายามเล่น อุ๊ยแม่งแบต แบตช่างมันก่อน กดเกมนี้เลย โอเค โอเค
จุดเดมา
นะ เอ้ย แบตเอ้ย โฆษณา
เดี๋ยวอะไรอะไร
เฮ้ย ไอ้น้องมึงก็ส่งเสียงยังเลย
โอเคอืม
หืม โอ้ย มาแล้ว มือเดียวก็จะเล่นเว้ย สู้ กดไม่ได้ก็ช่างแม่ง โอ้ย นั่นไงไม่ได้ละ อุ๊ย ยังเออกดพลาด แค่มือเดียวก็เล่น จะ ตายอยู่แล้ว เอ้ย แค่สองมือเล่นเล่นจะตายอยู่แล้ว โอ้กดไม่ได้ อืม โอ้ แม่งเอ้ย มวยมือชิบหายเลย ดูคะแนน ดูคะแนน กด ถูกทั้งหมด perfect หกร้อยสี่ อันนี้ อันนี้พอใช้ คือยี่สิบ เริ่มแย่แล้วสี่คือคือนี่กดไม่ได้เลยยี่สิบสาม คะแนนรวม แปดแสนนะครับผมก็ เอ้ย ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์กันได้นะครับผม อ่า โอเคนะครับ ลาก่อย